เอาละครับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับตอนนี้ทีมสีม่วงก็ น่าจะพร้อมแล้วนะครับกรรมการเช็ค ผู้รักษาประตู สีเขียวเป็นฝ่ายได้เคลียร์ก่อนในครึ่งเวลาหลัง อ่ามีการเช็คจำนวน พร้อม ยกมือหน่อย เอาละครับสัญญาณนกหวีดดัง สีเขียวโดยพี่เดลต้าโอ้โหเดลต้านี่ทนมาก ไม่มีแผ่ว กำลังดีมากวิ่งได้ทั้งวันทั้ง ทั่วสนามเลย เดลต้าพี่มิวโอ้พี่มิวนี่ก็ไม่ธรรมดา ยังไม่ออกครับไปต่อ พี่ฟอง แบม เอาบอลลงเหนือมาแย่งบอลไปแล้วครับกระชากไปแล้วส่งให้โมบาย โมบายมองดูเพื่อนส่งขึ้นหลังมาให้ พี่แตงไทย พี่เอ๋ย ลากบอลไปทางออกไม่ออก พี่นิ่มเตะเบาๆให้พี่เอ๋ยเดลต้าโอ้วิ่งเดลต้าเนี่ยวิ่งทั่วสนามเลยครับไปคนเดียวเลยครับ ไม่ผ่านพี่แอนอรดีหลบมาได้ไปแล้วครับสะดุดล้มโอ้เจอแตงไทย ล้ม ไม่เจ็บ ลุกเล่นต่อได้ไหม ไม่มีปัญหา เป็นลูกฟาวครับ สีม่วงได้ฟาว ตอนนี้สีเขียวลงมาตั้งรับหมดเลยนะครับ อ่า ตอนนี้นี่สีเขียวสบายแล้วนะครับนำโด่งไปสามประตูต่อศูนย์ สีม่วงนี่ ดึงก้อนเมฆมาช่วยแล้วนะครับ น่าจะ สู้ได้ พี่นิ่มเตะออกข้างไปเลย ว้ายังไม่ออกอีกครับโอ้โห ผมไม่ได้เตะออกครับเตะส่งครับเมื่อกี้ นี่ออกแน่นอน อ่าสีม่วงจะต้านทานไหวไหมลากเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆยิงพี่เหนือยิงลูกเดียวโอ้โหเสียดเสา โอ้โห น่าเสียดาย มาอีกแล้วครับบุกมาอีกแล้วสีเขียวครับพี่เหนือ มองดูเพื่อนส่งให้พี่เดลต้าเดลต้าไป โอ้สีม่วงตั้งรับเต็มที่เลยนะครับนี่ลงมารับเต็มที่เลย มินจิ้มมาแล้วครับ สีเขียวสาดยาวขึ้นไป <laughs> ใส่ พี่เอ๋ย ส่งไปให้เดลต้าเดลต้าได้ยังครับส่ง ไม่ผ่าน แอนพี่แอน พี่แอนส่งให้พี่แบมพี่แบมไปคนเดียวเลยไม่ผ่านพี่ฟอง พี่ฟองดักได้มองแล้วส่งน่าจะดึงหลังไปให้เดลต้าอีก เดลต้าไอ้มิวมิวส่งขึ้นมาให้เดลต้า เดลต้าเปิดยาวไปให้พี่เหนือ โน่นพี่เหนือเอากองหน้าอยู่ไหนโมบาย บุกเข้าไปเลยยิงเลย น่าจะยิงเลยยิงเลยโอ้โห
ต้องปั้นไม่
โดนสกัด
บอกว่ายิงไม่ต้องปั้น
ไปอีกแล้วครับ
อันปั้นนั่นเห็นหยังน่ะปั้นนั่นยิงหมด
มิวโอ้โหมิวพี่เหนือเอ๋ย พี่มิ้นได้บอลแล้ว มาแล้วครับพี่กับน้อง
คนละสี
คนละสี น้องก็ไม่ยอมพี่พี่ก็ไม่ยอมน้อง สองหนึ่งครับนั่นน้องล็อกโอ้โห โอ้โหน้องสุดยอดมากเอาพี่ส่งคืนให้น้อง
ขอหลอก
อ่าน้องก็ส่งคืนให้พี่ ตอนนี้ฉากของเราเริ่มสวยงามแล้วครับมีสีสันขึ้นแล้ว โอ้ ดึงมาถึงเสาธงไปเลย <laughs> น้ำได้บอลเป็นครั้งแรก สัมผัสบอลเป็นครั้งแรก พี่ฟองไปแล้วครับ ผ่านไหมผ่านพี่แบมไปแล้วครับ ส่งให้พี่โมบาย พี่แอปเปิ้ล พี่เอ๋ย พี่ทราย โมบาย คืนมาให้เดลต้า เดลต้าไปเลยครับคนเดียวน่าจะบอผ่านพี่ตองมาแล้วน่าจะยิงเลยลูกนี้ยิงไม่ยิงยิงโอ้ลูกยิงลูกนี้ไม่ผ่านพี่นิ่ม โอ้ยกลับตัวยิงสวยงามเลยทีเดียว สีม่วงลงไปรับหมดเลย ให้พี่เหนือส่งคืนให้พี่ฟอง พี่ฟองมองแล้วส่ง ไม่ส่งครับส่งมา ให้พี่เอ๋ยพี่เอ๋ย พี่เหม็นสีม่วงมาแย่งบอลไปได้เอาละครับเปิดมาให้สีเขียวมีแต่สีเขียวสีม่วงไปไหนหมด สีเขียวตอนนี้เล่นสบายเลยนะครับ เพราะว่าสีม่วงไม่บุก สีม่วงนี่ตั้งรับอย่างเดียว ไปแล้วครับสีม่วงมาแล้วไปโอ้ แอวหักบอลอ้อบาทนี่ เอาเหยียบบอลล้มเองเจ็บน่าจะเจ็บ น่าจะเจ็บเอา แพทย์สนามครับแพทย์สนาม โอ้ ลูกนี้นี่เหยียบบอล น่าจะเจ็บโอ้ น่าจะเจ็บแห้งอยู่ โอ้โห อ่าเด็กๆไม่ต้องเข้าไปลูกเด็กๆเอสโซ อ่าเก้าอ่าไม่ต้องเข้าไปให้พี่เขาดู ตอนนี้ ไหวไหม ตัวเด่นของเราเลยนะนี่ โอ้ น่าจะหามออกจากสนาม แข็งแกร่งมากครับพี่เดลต้าไปต่อแล้วครับไปคนเดียวเลย ไปคนเดียวเลยอ้าวมีแต่พี่น้องกันแหละตรงนั้นน่ะ บิ๊กตองจูน ยิงไม่เข้ายิงอีก สี่ต่อหนึ่ง ไปแล้วครับพี่เหนือครับพี่เหนือน่าจะล็อกหนึ่งจะมาส่งให้เดลต้าลูกนี้สวยงามมากโอ้โห เข้าไปแล้วโอ้โหเดลต้านี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ โอ้เดลต้าเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยทีเดียว ฟุตซอลเนี่ยก็ไม่ใช่ย้อย โอ้ คนเดียววิ่งทั้งสนาม เดลต้าอยู่ป ห้า เท่านั้นเองครับ ปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะอยู่ป หก ไปแล้วครับยังสู้ต่อครับ ไปแล้วครับสู้ต่อพยายามตีไข่แตกให้ได้ครับ ไปอีกแล้วครับพี่แบมไปคนเดียวเลยพี่แบมไปคนเดียวเลยไปยิงให้ด้วย อย่าเรียกออกได้นะ อ๋อพี่ฟองนี่แข็งแกร่งมากครับพี่ฟอง เป็นแบ็คตัวฉกาจของสีเขียวเลยทีเดียว พี่น้ำอย่าให้ออกนะน้ำ น้ำเตะเบาๆอัด ยังไม่ออกอีกนะครับพี่มิ้นนี่ยังแข็งแกร่งครับ ลุกขึ้นมาเล่นได้ต่อ โอ้โห ไปแล้วแอนอรดีแอนอรดีอย่าให้ออกลูกอย่าให้ออกเอามาโอ้เอาแล้วครับพี่แอนจะยิงให้ดูครับโอ้โหพี่เหนือกับพี่เดลต้านี่ลงมารับ เล่นทั้งกองหน้าทั้งกองหลังครับ เดลต้ากับพี่เหนือครับไปพี่เหนือ วิ่งไปเลยไปแล้วครับสองคนสองต่อสี่สองต่อหกไปแล้วนุ่นไปแล้วครับ ส่งพี่นิ่มมาไงพี่นิ่มตั้มไม่ผ่านพี่นิ่มเอาไหมเอาไหม พี่นิ่มนี่แข็งแกร่งทีเดียว ไปแล้วครับสอง คนนะครับมีสองคนเท่านั้นเองอะเดลต้า โอ้โหไปสองคนครับสีม่วงสีม่วงเต็มเลยนะครับ ไปแล้วครับทำทางไปแล้วครับพี่โมบายเดลต้าน่าจะยิงเองอีกโอ้โหล็อกอีกหนึ่งจังหวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเข้าไม่เข้าเข้าไปแล้วโอ้โมบายโมบายโซเซอร์วิส แน่เข้าไปยิงได้สำเร็จ ห้าประตูต่อศูนย์ โอ้โห ประตูก็ยังจับไม่อยู่ เดลต้านี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้เล่นกันสองคนครับจาก ครึ่งสนาม พี่เหนือเดลต้า จบท้ายด้วยพี่โมบาย โอ้สีเขียวนี่สามคนก็สู้ ได้ทั้งสนาม อ่ะสีม่วงครับสู้สู้สีม่วงสู้สู้หน่อย เอา สีม่วงก็มีพี่มิ้น พี่แอนพี่แบม กองหน้าตัวฉกาจ ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากองหลังของสีเขียวนี่แข็งแกร่งเลยทีเดียว มีพี่ฟองมีพี่ ฟ้า แล้วก็ แตงไทย ไม่ออกครับลูกนี้ไม่ออกโอ้เห็นไหม นี่ พี่ฟองแข็งแกร่งมากส่งไปให้พี่เหนือเอาอีกแล้วครับสองคนหลบไปไปไปได้แล้วครับไอ้ไอ้ตามเลยพี่ไอ้ ไปแล้วครับเดลต้าทำทางไปแล้วโอ้โหนิ่มไม่ไงไปอีกแล้วครับเห็นไหมครับน้องจีจูนเดลต้า ยิงอีกโอ้โหโมบายโมบายบอลลงโมบายบอลลง อ่า โมบายตอนนี้กำลังตั้งลำน่าจะเตะยาวขึ้นมา ป๊าบให้เดลต้าอีกแล้วเดลต้านี่วิ่งทั่วสนามเลยยิงเลยโอ้โหโอ้ เกือบเป็นประตูประตูประตูยังไม่จับอีกโอ้ พี่เป้ยผู้รักษาประตูนี่ไม่ธรรมดาจริง โอ้โห เดลต้าอีกแล้วเดลต้ายิงไกลลูกนี้ โอ้ ไม่ตรงกรอบ
โอ้นึกว่าแต่เขา
โอ้ เกือบเป็นประตู เวลาในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายเกม อ่าอยู่ในช่วงท้ายเกมครับ ก็ปล่อยให้สีม่วงตีเสมอก่อนค่อยเป่าหมดเวลาก็ได้
กรรมการจะรับเอียงเลยกรรมการ
สี่ประตูต่อศูนย์ ห้าแล้ว เออห้าแล้วเนาะ ห้าประตูต่อศูนย์นับผิดขออภัย สีม่วงนี่พยายามที่จะตีเสมอให้ได้ โมบายเอาอีกแล้วยิงลูกนี้อัดเข้าไปอีกหน่อยยิงแรงๆหน่อยโอ้ ผู้รักษาประตูนี่เตะไม่ผ่าน กองหน้าของสีเขียวเลย เดลต้าเอาอีกแล้วครับวิ่งทั่วสนามเลยทีเดียวเดลต้าเนี่ย เป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวครับ เดลต้าเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ วิ่งไปไหนก็ได้บอลครับเดลต้าเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ขยันวิ่ง ไม่มีเหนื่อย อ่ะแตงไทย เล่นแบบสบายเลยครับเอาละแอนพี่แอนอรดีมาแล้วเอาละพี่ ใครนะ ไหม โอ้พี่ไหมมาเล่นกองหน้า วิจูน ไอ เอ๋ย ปองส่งให้เอ๋ย ส่งให้พี่หมัน สีม่วงก็พยายามที่จะตีไข่แตกให้ได้นะครับตอนนี้ไปแล้วพี่แอนอรดีครับแอนอรดีบุกไปเลยเอายิงไปเลยคนเดียวไปคนเดียว เพ่ปล่อยให้ลูกเข้าหน่อย
เปล่าเปล่าหมดเวลาแล้ว
อ่าอยู่ในช่วงทดเวลาอีก จนกว่าสีม่วงจะตีไข่แตก สีม่วงพยายามที่จะตีไข่แตกให้ได้ เวลาก็ หมดเวลาการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันนะครับสีเขียวเอาชนะสีม่วงไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ โอ้สุดยอดจริงๆครับสีม่วงก็จะเข้าชิงชนะเลิศกับสีแดงจึงขึงในวันพรุ่งนี้
สำหรับวันนี้การแข่งขันวันนี้